โอ้ สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับผม ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าเราจะมาในช่วงการสุ่มนะครับ สุ่ม skin สุ่มตัวละคร สุ่มนู่นสุ่มนี่ สุ่มทุกอย่างเลยนะครับผม คือรอบนี้ไม่ได้มาเล่นเกมให้ดูนะครับผม เพราะว่าเราจะมาสุ่มกันเอง อ่า เราพกเงินมา เออไม่ใช่ดิพกเพชรมานะครับ ก็ประมาณ สามพันหกร้อยหกสิบหก อู้เลขสวยนะครับผม มันเลขเลขเลขตองมันสวย <laughs> แต่ว่าคือแบบเราก็แบบ อืมหกหกเลยเหรอ <laughs> อะไรเงี้ย เอาครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเราจะสุ่มอะไรกันดีนะครับผม อ่ะไปดูที่ร้านค้านะครับผม เนี่ยเราจะบอกครับผม อุ้ย อันนี้ยังโหลดไม่เสร็จใช่ไหมเนี่ย เหมือนกับเป็นทรัพยากรที่ยังโหลดไม่เสร็จนะครับผม เป็น skin โอเคนะ อ๋อ อันใหม่ใช่ป่ะ ที่เพิ่งมาใช่ไหมครับผม ไม่โหลดยังไม่โหลด ผมลบ มันมีระบบลบอัตโนมัติ
I will carry on my mother's legacy
ไง ลบ อ่า skin ลบทรัพยากร
to protect Eruditio and our future.
skin อัตโนมัตินะครับผม ก็เลยลบไปเพราะเราไม่ได้ใช้สำหรับตัวละครที่ไม่ได้ใช้นะครับ โอเค เข้าไปที่ร้านค้านะครับ เราจะเห็นนี่มีให้สุ่มใช่ไหมเยอะแยะ มีพวกเสี่ยงโชคพวกนี้ใช่ไหมครับผมแต่เราไม่ไม่เอานะ แล้วก็ไม่ได้ไปสุ่มพวกนี้ด้วยนะครับผมที่อยู่ตรงนี้นะเราไม่ได้สุ่มนะครับ โอเค เราจะมาสุ่มตัวนี้ครับ นี่ skin เขาเรียกว่าอะไรวะไม่ใช่ดิไอ effect warp นะครับ effect warp เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะว่าหน้าตาเป็นยังไง ไปดูที่ตรงนี้ครับผม effect warp นะครับ ไหนนะไหนนะ effect warp อยู่นี่ครับผม สวยไหมอืม อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยนะครับ สวย นี่ก็สวยเหมือนกันโอ้ว้าว ว้าวนะฮะ อันนี้ก็ก็ได้นะผมไม่ได้ขี้เหร่เกินไป ก็ดีดี แต่มันดูยังยังไม่สู้ตัวนี้นะ ถ้าตัวนี้มันรู้สึกสุดยอด สุดยอดจริงๆ
Nice.
เป็นแท่นนะเป็นแท่น อันนี้ อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะ โอเค ไม่มีอะไร นี่ อันนี้แจกฟรีสวยมาก อือหือเอาเป็นว่าเราจะเอาตัวนี้นะ <laughs> เราโมดูอะไรกันเนี่ย เอาตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับผม เรามาดูที่กิจกรรมในการสุ่มของเขากันก่อนดีกว่า แพ็คสุ่มนะครับผม แพ็คสุ่มของเขานะเขาจะบอกว่าไม่มีอะไร มีถาวรหนึ่งทำไมพวกนี้ครับ ให้กดไปที่ตรงนี้ครับ รูปงงนี่ครับปุ๊บ มันจะขึ้นนะครับผม อ่า ขึ้น บอกว่าอัตรา rate drop มันเท่าไหร่นะครับผม ถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผม แล้วก็ทดลองอยู่ สี่สิบเก้า นะครับผม โอเค สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีตั๋วมีอะไรชิ้นส่วนอีกอย่างละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มี effect warp เนี่ย ถาวรเนี่ยจะการันตีอยู่ที่ สองร้อย ครั้ง อ่ะ สองร้อย ครั้งนะครับผม สองร้อย ครั้ง ผมก็ เราก็มาดูกันก่อนดีกว่าเนาะ สองร้อย ครั้งเรามันจะเป็นเท่าไหร่ครับผม สองร้อย ครั้ง มันเป็นสุ่มละ สิบห้า ใช่ไหม สิบห้านะครับผมคูณไปสองร้อยนะครับผมตกที่ สามพัน นะครับผม สามพัน โอเคเดี๋ยวผมจะเขียนจำนวนเพชรไว้ก่อนนะเพชรของเรามีหมด สามพันหกร้อยหกสิบหก นะครับผมอ่าตามนี้นะครับแล้วเราจะสุ่มกันเลยนะครับว่าเราจะได้ที่กี่เพชรนะครับผมถ้าเราได้ถูกกว่าก็คือว่าเราโชคดีไม่ต้องการันตีนะครับแต่ถ้าเราได้แพงกว่าก็คือไม่เกิน สามพัน แน่นอนนะครับผมก็จะเหลืออยู่หกร้อยหกสิบหกนะครับ ตามนี้นะครับอ่ะโอเคงั้นเริ่มเลยดีกว่านะครับผมมา อันดับแรกผมจะเริ่มไปที่ อ่ะสูงสุดที่สามสิบใช่ไหมครับ สามสิบปุ๊บ ก็กดไปเลยครับผมสี่ร้อยห้าสิบดอกแรกขอตึงๆครับผม ไม่ได้นะครับผมเร็วมาก <laughs> คือโคตรเร็วเลยอะไรวะ เร็วมากๆครับผม อ่ะไปอีกสามสิบครับผม เฮ้ยได้ครับผมได้แล้วอีกสามสิบได้แล้วนะครับผม โอเคนะครับเราได้มาแล้วนะ ถึงเขาบอกว่าอะไรนะ drop drop มันเท่าไหร่นะ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าออกง่ายอยู่นะครับผมง่ายที่ไหนกันนะกดไปทั้งหมดเท่าไหร่นะ เอ่อสูงสุดมันสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ อ่านะครับผมก็คูณเข้าไปแป๊บหนึ่ง อ่าครับผมสี่ร้อยห้าสิบมันแปดร้อยใช่ไหมแปดร้อย เก้าร้อยใช่ไหมสี่ร้อยห้าสิบใช่ไหมแปดร้อยเป็น แปดร้อยเป็นเก้าร้อยนะครับผมเก้าร้อย อ่ะ เก้าร้อยเนาะแล้วก็เพื่อความชัวร์ไงเออเก้าร้อยเราก็เอา สามพัน นะครับมันก็หักลบไปเราเสียเก้าร้อยถ้วนอย่างนั้นเหรอ โอ้โหก็ถือว่าถูกนะ เออถูกนะไม่ถึงพันนะ เออถูกนะครับผม โอเคก็ก็ถูกอะมันถูกจริงๆอะนะเออแล้วก็ลบไปนะ เนี่ย ตรงเป๊ะนะครับผมตรงเป๊ะนะฮะนี่ดูเลยนะฮะตรงเป๊ะ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก นะครับผมก็ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาถามว่าคุ้มค่าที่สุดไหมผมว่า บางคนบอกว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เยอะเกินไปเอฟเฟกต์ไม่ได้ถูกใจนะครับไม่เป็นไรนะอันนี้ผมเอาความต้องการผมชอบไง <laughs> เราชอบไง
I will carry on my mother.
<laughs> ชอบ เฉยๆมา เรามาลองใส่ดูดีกว่าดีครับ อืมไหนล่ะ เอฟเฟกต์ warp นี่ effectsWarp นะจ๊ะ นี่ครับผมใส่ไปเลย อืมเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวเพชรที่เหลือเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคมีเอฟเฟกต์วง effectsWarp แต่ผมไม่ใส่ประกาศนะรู้สึกว่าประกาศมันจะไม่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมผมพูดตามนี้เลยนะเพราะว่าประกาศมันจะ เอ่อประกาศนี่นะนี่นี่ นี่ประกาศมันเป็นประกาศฟรีใช่ไหมไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์ อันนี้สีเขียวเด่นมากครับผมเด่นนะเน้นเน้นความเด่นไง ส่วนอันนี้ก็มีไฟวิ่งระยิบระยับผมก็ชอบเลยแค่สองตัวนี้
Legendary.
เพราะว่าสีเขียวดีละไป ตามนี้นะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสุ่มง่ายๆ กดทีเดียวรวดเดียวจบนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ กดสองครั้งได้เลยทันทีนะครับผมโอเค แล้วก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมก็มาดูวิธีการสุ่มมาดูดวงของผมด้วยพอดีเลยนะว่าได้ไม่ได้ครับดวงจูหรือดวงดีดวงหมาหรือดวงอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิป อ่าไปเล่นใน ในแมตช์แต่ละแมตช์อะไรก็ว่ากันไปเนาะเออครับผมเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับผม